สิ่งที่คนเราต้องการในช่วงที่กำลังท้อ ก็คือกำลังใจ การส่งกำลังใจให้กันและกัน เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่เราทำได้ในเวลานี้ คลิปนี้ผมมีบทความดีๆที่เจอมาจากในอินเทอร์เน็ต มาเล่าให้ฟัง เรื่องตัวกลั่นกรองทั้งสาม เรามาลองฟังกันครับ ในสมัยกรีกโบราณ มีนักปราชญ์คนหนึ่ง ได้รับการยกย่องให้เป็นมหาปราชญ์ และได้รับการยกย่องสรรเสริญเป็นอย่างสูง เขามีชื่อว่าโซเครติส วันหนึ่ง มีคนรู้จักบังเอิญพบกับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ และได้พูดขึ้นว่า คุณรู้ไหม ผมได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนของคุณมาเรื่องหนึ่ง ช้าก่อน โซเครติสตอบ ก่อนที่ท่านจะบอกข้า ข้าอยากที่จะให้ท่านผ่านการทดสอบสักเล็กน้อย ข้าจะเรียกมันว่า บททดสอบกลั่นกรองสามชั้น กลั่นกรองสามชั้น ถูกต้อง โซเครติสกล่าวต่อไป ก่อนที่ท่านจะเล่าให้ข้าฟังเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนของข้า มันอาจจะเป็นการดีที่จะใช้เวลาสักเล็กน้อย และการกลั่นกรองเรื่องที่ท่านจะพูด และนั่นคือสาเหตุว่าทำไมข้าจึงเรียกมันว่า บททดสอบตัวกลั่นกรองสามชั้น ตัวกลั่นกรองแรกคือความจริง ท่านแน่ใจจริงๆหรือว่า สิ่งที่ท่านกำลังจะบอกข้านั้นเป็นเรื่องจริง เปล่าหรอก ชายผู้นั้นตอบ อันที่จริงข้าก็แค่ได้ยินเรื่องนี้มาเท่านั้นเอง แล้วก็ เอาเถอะเอาเถอะไม่เป็นไร โซเครติสกล่าว ถ้าเช่นนั้น ท่านก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่ท่านรู้มาจริงหรือเท็จ คราวนี้ลองมาทดสอบตัวกลั่นกรองตัวที่สองกันดู ตัวกลั่นกรองที่สองก็คือความดี เรื่องที่ท่านกำลังจะบอกข้าเกี่ยวกับเพื่อนของข้านั้นเป็นเรื่องดีหรือไม่ ไม่ เป็นเรื่องตรงกันข้าม ถ้าเช่นนั้น โซเครติสกล่าวต่อ ท่านต้องการบอกข้าเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีของเขา แต่ท่านไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ไม่เป็นไร ยังไงเสียท่านอาจจะผ่านการทดสอบนี้ก็ได้ เพราะยังเหลือตัวกลั่นกรองอีกหนึ่ง ตัวกลั่นกรองสุดท้ายก็คือความมีประโยชน์ ท่านคิดว่าเรื่องที่ท่านกำลังจะบอกข้าเกี่ยวกับเพื่อนของข้านั้น จะเป็นประโยชน์อะไรกับข้าหรือไม่ ไม่รู้สิ คงจะไม่ อืม โซเครติสสรุป ถ้าเรื่องที่ท่านจะบอกข้านั้นไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องดี และไม่มีประโยชน์ เหตุใดท่านจึงอยากบอกข้าเล่า และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้โซเครติสเป็นมหาปราชญ์และได้รับการยกย่องอย่างสูง เขาใช้ตัวกลั่นกรองทั้งสามในแต่ละครั้ง ที่ได้ยินเรื่องที่ไม่แน่นอนเกี่ยวกับเพื่อนผู้ใกล้ชิดและคนที่รัก และสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน บางครั้งสิ่งที่สวยงามต่างๆเราไม่อาจสัมผัสได้ด้วยกาย แต่เราก็สามารถที่จะรับรู้ถึงความสวยงามเหล่านั้นได้ด้วยใจของเรา กลับมาติดตามฟังคลิปเรื่องราวดีๆจากช่องธรรมะธรรมดาได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ สำหรับคืนนี้ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านหลับฝันดี พบกับความสุขความเจริญ ทำการสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นสำเร็จสมความปรารถนา ขอให้อำนาจแห่งพุทธธรรม จงปกป้องรักษาทุกท่านเทอญ